ใครที่ดูอยู่ทางบ้านก็ ส่งกำลังใจมาช่วยผมด้วยนะครับผม โอเคเป็นสี่สิบชนะสี่สิบแล้วก็ได้ไวประทัดมาอีกห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทปลาบูทองอีกสี่ร้อย โอ้โหชาบอีกชาบอีกสี่ร้อย เท่าไหร่เท่าไหร่ จังหวะนี้เท่าไหร่ หลักพันแน่นอนพันหกกับแปดสิบแปดครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับท่านผู้ชม
ระระรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กเฮอมอยถ้ารู้ตัวว่าอายุไม่ถึงก็ปิดไปนะไอ้แซด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมบัมรถบัมสล็อตกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมในค่าย pg กันเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเกม Caishen Wins เหมือนเดิมนั่นแหละนะ วันนี้มาที่ทุนหกร้อยบาทครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะด้วยทุนหกร้อยบาทเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อฟรีสปินเช่นเดิมนะครับผม ก่อนอื่นขอกดเล่นก่อนเหมือนเดิมนะ <laughs> กดไปเรื่อยๆครับโอ้ก็พอมีดวงอยู่นะ <laughs> ได้ได้หนึ่งบาทครับโอเคเรามาเอาจริงกันเลยดีกว่านะ ไปครับซื้อที่สองร้อยบาท มาครับ อืม เอาสลุนครับจริงๆตัวสุดท้ายมันต้องมาอยู่แล้วนะ และแน่นอนครับสำหรับคนดวงดีอย่างผมนะต้อง ต้องคูณยี่สิบครับ ผมมั่นใจว่ายังไงมันก็คูณยี่สิบนะ เพราะว่าสีเขียวใหญ่ขนาดนี้ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้ข้างบนเป็นคูณสิบสองแล้วข้างล่างเป็นคูณสิบแล้วกำลังเป็นสิบสองแล้ว โอเคครับยังรอดอยู่นะ โอ้โหโคตรเสียว อืมโอเค ไปได้ครับไปต่อได้อันนี้ต้องคูณสิบหกแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องคูณไปเหมือนกันนะครับ โอ้ผมนี่มันดวงดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ อีกแค่กงล้อละสองครั้งเท่านั้นนะครับกับกงล้อจิตวิทยาของเราโอ้อืม โอ้ โอเคครับครั้งสุดท้ายนะมันเล็กแค่มัน อืมโอเคครับคูณยี่สิบครับเป็นยังไงแล้ว โอเคอันนี้ยังไม่ต้องลุ้นมากนะเพราะยังอยู่ไกลสีดำอยู่ แล้วคราวนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับคูณยี่สิบ <laughs> โอ้เล่นซะเสียวเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับยังไงคูณยี่สิบก็อยู่กับเราแล้วตอนนี้แล้วก็ฟรีสปินอีกยี่สิบครั้งนะ หมุนไปแล้วสามครั้งยังไม่ได้อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นครับเหงา โอ้ไม่เหงาแล้วครับได้มาสามสิบสองบาทอยู่ ไปครับลุยกันต่อ เจ็ดสิบสองบาทยี่สิบสี่บาทจากตัว A โอ้ตัว Q เรียงกันเป็นแถบครับได้สี่สิบแปดบาทนะโอ้ตัว K อีกครับ ตัว Q กับเลขสิบครับ หมดยังยังไม่หมดประทัดมาไหมอืมได้เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ซื้อไปสองร้อยได้สามร้อยเก้าสิบสองบาท คืนทุนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ฟรีสปินเกมนี้มันดีจริงๆครับ ไปครับสี่สิบแปดบาท ก็ถ้าอยากรู้ว่าผมเล่นเว็บไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้เลยแล้วกันนะครับผม ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบ โปรโมชั่นเขาค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยมาเล่นเว็บนี้นะ เดี๋ยวถ้ามีเว็บไหนดีๆก็มาแนะนำกันเรื่อยๆครับ โหเมื่อกี้ก็ได้อีกนะ รวมเป็นห้าร้อยกว่าบาทแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับเล่นตัว เค ครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีคอมโบต่อนะ อ๋อตัว คิว ยังมาอีกครับ ต่อไหมไม่ต่อนะ แหมเหลืออีกหกครั้งสุดท้ายครับ ปึ๊บ โอเคครับ สี่ครั้งสุดท้าย โอ้ประทัดเรียงกันสวยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะ แล้วก็ได้สองคอมโบอีกเป็นสองร้อยแปดบาทครับรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ครับท่านผู้ชม สามครั้งสุดท้าย อืมเรียบร้อยครับวายมาวายมาเรียงกันอย่างนี้เจ็ดร้อยโอ้โหอาแปะนอนกินบ้านกินเมืองของเราช่วยเราไว้ครับ โอ้โหหลักพันแล้วครับเงินตอนนี้ของเราได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่เอ่ยรางวัลก้อนโต อึ๊บโอ้โหพันแปดสิบแปดบาทครับก้อนโตระดับซูเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะ จากความช่วยเหลือของอาแปะของเรา นะครับเกมสล็อตอาแปะ เงินรางวัลรวมพันเก้าครับท่านผู้ชม พันเก้ากับห้าสิบสองบาทครับโอ้โหกำไรแบบ โอ้โหฟรีสปินแค่สองร้อยนะคราวนี้ อืมโอเคผมจะเล่นที่สี่ร้อยเลยนะ <laughs> โอเคได้เงินมามันก็ต้องเพิ่มครับ และแน่นอนครับว่า คูณยี่สิบ เล่นพนันแน่นอนครับ อืมโอเค โอเคอยากไปต่อได้อยากไปต่อได้ครั้งที่สองโอ้ย โอ้โหไอ้ควาย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เรายังมีเงินซื้ออีกรอบนะครับผม เมื่อกี้ไม่นับนะครับไม่ไม่ถือว่าผมใช้ดวงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าผมกดเล่นนะครับท่านผู้ชม ไปกันต่อครับ โอ้โห ล้มเหลว เอ้ย หรือว่าเบ็ดที่แปดบาทนี่มันมันชักจะเสี่ยงเกินไปครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เบ็ดที่แปดบาทครับ เหมือนเดิมนะโอ้โหคราวนี้ได้ห้าอันครับ หมุนฟรีสิบนะ เริ่มมาก็ได้สิบเลยครับอย่างนี้ก็ต้อง ต้องลองแล้วครับผม ไหนๆมันเป็นเลขสิบมาแล้วนะไอ้ช่องมันก็ต้องเล็กลงอยู่แล้วครับ โอเคสิบสอง สิบสี่แล้วไปคราวนี้ผมจะกดบนยาวๆนะไม่ไม่บนสองล่างสอง โอเคครับ อ๋อโอเคตัวคูณนี่ค่อนข้างสำคัญนะผมค่อนข้างชอบตัวคูณแต่ผมก็ชอบข้างบนเหมือนกันนะไอตัว จำนวนการหมุนฟรีนะ ยังไม่ยังไม่ต้องลุ้นมากครับเพราะว่าไอ้ขอบดำมันยังไกลอยู่นะ โอเคครับ ไปครับอีกแค่กงล้อละกงล้อละสองอันนะครับกงล้อจิตวิทยาของเราโอเคเป็นคูณสิบแปดแล้วไปครับครั้งสุดท้าย โอเค สูงสุดแล้วครับกับการหมุนฟรีโอเค สิบแปด ตัวคูณก็ต้องคูณยี่สิบเหมือนกันนะคราวนี้เบ็ดที่แปดบาทเว้ย อ้าวเบ็ดที่แปดบาทครับแล้วก็เข้าคูณยี่สิบด้วย สวยครับจัดไปครับอย่างเงี้ย จัดไปครับ โอ้โหเหงาสองครั้งแรกเหงาครับครั้งที่สามก็เหงา ทำไมกันสี่ครั้งเหงาครั้งที่ห้าครั้งที่ห้าโอเคครับมีตัว เค มาปลอบใจ เป็นเท่าไหร่เป็นหกสิบสี่บาท ไปครับลุยกันยาวๆครับ เออโอเคประทัดครับสองร้อยบาท อืม จะคืนทุนตอนไหนเมื่อกี้กดไปสามครั้งนะผมต้องได้มากกว่าพันสองอ่ะผมถึงจะพอใจครับท่านผู้ชม โอเค โอเคทำไมมันเหงายาวๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาใจช่วยผมด้วยนะ ใครที่ดูอยู่ทั้งบ้านก็ ส่งกำลังใจมาช่วยผมด้วยนะครับผม โอเคเป็นสี่สิบชนะสี่สิบแล้วก็ได้ไวประทัดมาอีกห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทปลาบูทองอีกสี่ร้อย โอ้โหชาบอีกชาบอีกสี่ร้อย เท่าไหร่เท่าไหร่ จังหวะนี้เท่าไหร่ หลักพันแน่นอนพันหกกับแปดสิบแปดครับรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ครับท่านผู้ชมโอ้โหได้โคตรเยอะ ได้โคตรเยอะ ไปครับไปต่อครับเริ่มมีกำลังใจแล้วตอนนี้ ประทัดมา หนึ่งร้อยสิบสองบาท โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับ เนี่ยแหละครับ คืนทุนแล้วน่าจะคืนทุนจากไอ้ที่ผมหมุนว่าวไปสามครั้งเมื่อกี้นะเอ้ยสองครั้งครับแล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สามนะ ก็กำไรเห็นเห็นแล้วนะครับตอนนี้น่าจะกำไรประมาณพันกว่าบาทแล้วนะจากสปินครั้งเมื่อกี้ก็รวมๆก็น่าจะโหได้หลายพันนะครับท่านผู้ชมก็ขอพอเท่านี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมกับรถบัมสล็อตนะสำหรับวันนี้ก็โชคดีครับทุกคนขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ